สวัสดีครับเพื่อนๆช่างพลคนกันเองครับ วันนี้ผมมาแนะนำวิธีการขัดทำความสะอาดเฟรตนะครับ เฟรตเราส่วนใหญ่จะเป็นแบบชนิดนิกเกิลนะครับ นิกเกิลพอใช้เป็นระยะเวลานานๆ มันก็จะเกิดอาการดำหมองเหลืองคล้ำนะครับ เกิดคราบออกไซด์อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาดูวิธีการขัดทำความสะอาดมานะครับ แต่ถ้าเป็นเฟรตสแตนเลสจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับ ไปดูกัน นี่ครับอุปกรณ์ที่จะใช้ทำความสะอาดครับ ให้ใช้น้ำยานี่ครับวีนอน โอ้โหช่างใช้มาหาหลอดใหม่ไม่เจอครับ <laughs> แล้วก็ผ้านะครับ นี่ผ้าแบบนี้มันมีขั้นตอนก่อนครับ ก่อนที่เพื่อนจะทำความสะอาดครับ ก่อนที่เพื่อนจะทำการขัดนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆใช้กระดาษทรายนะครับ กระดาษทรายเบอร์ 1,000 หรือเบอร์ 1,500 ก็ได้นะครับ ให้เพื่อนๆทำการปัดขัดเฟรตก่อนนะครับ ใช้อย่างนี้นะครับทำแบบช่างพลนะครับ เพื่อกระจัดคราบนะครับที่มันติดออกก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะลูบเงาให้เกิดความเงา จับลักษณะนี้ครับ ลูบไปเลยนะครับ เบอร์พัน เบอร์ 1,000 หรือเบอร์ 1,500 ก็ได้นะครับ เหตุที่ต้องใช้เบอร์ละเอียดหน่อยเพราะว่ามันจะไม่ได้ไปทำลายระดับของเฟรตนะครับ ไม่ทำลายผิวหรือระดับของเฟรตนะครับ มันเป็นแกนแค่ขจัดคราบออกนะครับ นี่เพื่อนก็ขัดไปนะครับนี่ครับตามซอกก็ขัดไปครับ เบอร์พันกับเบอร์ 1,500นี่มันจะไม่ทำให้เฟรตเราสึกหรือกร่อนไปได้นะครับ นี่พอเรามั่นใจแล้วโอเค เงาระดับหนึ่งละมาดูวิธีการ ลูบปัดเงานะครับ ด้วยน้ำยาวีนอนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมแนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้หาผ้าอย่างนี้มานะครับ เราพับตามผมนะครับ เจ็บครับ พับเป็นอย่างนี้ครับ นี่พับเป็นอย่างนี้ นี้แล้วก็ทบมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วจับลักษณะนี้นะครับ3 นิ้ว เฮ้ย นี่ล่อแหลม <laughs> ใช้นิ้วโป้ง ล็อกเข้าไปนี้นิ้วก้อยด้วยนะครับนิ้วก้อยสอดเข้าไปใต้นี้ นิ้วโป้งกับนิ้วก้อยสอดนี้จับในลักษณะนี้ครับนี่แล้วเพื่อนๆเทน้ำยาลงไป วีนอนไป นี่จะทาที่ผ้าหรือจะทาที่เฟตทีละก้านก็ได้นะครับ จากนั้นเรามาทำการลูบนะครับลูบไปทำแนว ขัดไปครับ ช่างแนะนำสัก2 รอบนะครับเฟตจะเงางามมากเลย นี่ จากนั้นทำงี้อีกรอบหนึ่งนะครับเห็นไหมครับความสกปรกมัน รับรองว่าเฟตเงางามแน่นอนครับ เรียบร้อยครับขัดไป2 รอบเงางามแน่นอนครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับลืมบอกเพื่อนๆว่าก่อนที่จะทำการขัดหรือปัดกระดาษทรายให้แปะกระดาษกาวรักษาหน้า fingerboard ไว้ก่อนนะครับป้องกันการเป็นรอยเกิดจากการขัดของเรานะครับ นี่มาดูกัน เงางามนะครับเพื่อนๆถ้าอยากได้เงาเงาก็สัก3 รอบก็ได้นะครับเพื่อนๆ <laughs> โอเคเพื่อนๆนำวิธีนี้ไปลองทำกันดูนะครับ ขอบคุณครับ
ทำหัวใจของผมละลายละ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 ลา ยมองเธอสักอีกกี่ครั้งก็ยังน่ารักเหมือนเช่นเคยอยากชวนเธอเต้นระบำบัมบะละลัมบัมบัม